วธ.จับมือชุมทางฮอตโชว์จัดงานอาหารไทยถิ่นกินด้วยภูมิปัญญา เปิดตัวโลโก้ปักธงอาหารถิ่น เพลงประจำโครงการ Thailand Best Local Food เชิญชวนทุกจังหวัดใช้ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เชิดชูอาหารถิ่นยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไทย กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับบริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอจำกัด ผู้ผลิตรายการชุมทางฮอตโชว์รายการที่นำเสนอเรื่องราวของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยอาหารสมุนไพร อาหารเป็นยา จัดงานอาหารไทยถิ่นกินด้วยภูมิปัญญา พร้อมเปิดตัวโลโก้เพลงเพื่อใช้ขับเคลื่อนโครงการ Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ณ Royal Park Plaza ชั้น 1 ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คกรุงเทพค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะคะก็คือตัวสัญลักษณ์เนี่ยก็หมายถึงแบบอยากจะปักธงแล้ว ค่ะอยากจะปักธงแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะได้มีโอกาสได้ชิมแล้วก็ได้ลิ้มลองอาหารถิ่นแต่ละจังหวัดนะคะเหมือนกับเมื่อกี้ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เรามีการที่จะโปรโมทโครงการ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยววันที่1ถึงวันที่9สิงหาเนี่ยค่ะจะมีการเปิดให้ร่วมโหวตอะค่ะเพื่อที่จะนำเสนออาหารท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่นนะคะแล้วก็จะมีการประกาศผลในช่วงสิ้นเดือนของเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเดียวกันหรือว่าอาจจะชื่นชอบอาหารถิ่นของที่มีอัตลักษณ์แต่ละท้องถิ่นก็ช่วยกันร่วมโหวตร่วมเชียร์กันนะคะค่ะ
รัฐมนตรีครับเรื่องของอาหารถิ่นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดกระแสดราม่าเหมือนปีที่ผ่านมาปีนี้เรามีมาตรการอะไรที่เข้มงวดขึ้น
มีดราม่ายังไงบ้าง
มีดราม่าครับว่าแบบว่า ชาวท้องถิ่นไม่รู้จักอาหารชนิดนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆแล้วอะค่ะอย่างที่บอกอะค่ะก็อยากจะให้ คนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆช่วยกันเพื่อที่จะนำเสนออาหารท้องถิ่นของตัวเองที่มีอัตลักษณ์หรือว่าอาจจะเป็นอาหารที่กำลังจะเลือนหายไปนะคะให้โชว์ออกมาให้ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไทยเราเองหรือว่าต่างชาติได้มีโอกาสลิ้มลองแล้วก็จะได้สืบสานต่อไปอาหารท้องถิ่นที่กำลังจะเลือนหายไปอะค่ะจะได้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ตั้งแต่เป็นกระแสมาคือได้รับกระแสตอบรับดีไหมคะจากที่แบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าตอนนี้ก็ดีนะคะให้การตอบรับดีอย่างวันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าของเอกชนเองไม่ว่าจะเอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่ของ MBK นะคะมีรายการเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับสมุนไพรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวัตถุดิบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าอาหารไทยเนี่ยมีครบรสนะคะไม่ว่าเปรี้ยวเค็มหวานขมมีหมดแล้วก็มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าในการที่จะร่วมกันโปรโมทเนี่ยค่ะมันจะทำให้อาหารเราเนี่ยมีหมายถึงมีชื่อเสียงแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีช่วยรณรงค์พูดเชิญชวนให้คนสนใจ ธงอาหารถิ่นนิดนึงครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ทุกคนเลยค่ะช่วยกันโปรโมทอาหารท้องถิ่นของตัวเองนะคะซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะคะจะมีการเริ่มเปิดให้โหวตก็คือต้องการแรงสนับสนุนจากทุกๆคนเลยนะคะทั่วประเทศไทยของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาคนะคะก็จะเริ่มเปิดให้โหวตวันที่1ถึงวันที่9สิงหานะคะแล้วก็จะมีการประกาศผลช่วงปลายเดือนสิงหาค่ะแล้วก็มาติดตามดูนะคะว่าแต่อาหารแต่ละท้องถิ่นใน77จังหวัดมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะคะเราชมกันนะคะค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวสัญลักษณ์ของโครงการThe Lost Taste นะครับก็เป็นโครงการเรียกว่าโครงการ1เมนู 1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะครับ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นซึ่งเราต้องการให้คนที่เห็นภาพนี้ครับได้รู้ว่านี่แหละคืออาหารถิ่นที่ได้รับการยกย่องแล้วก็เชิดชูของแต่ละจังหวัด
ครับ
จะได้ไปตามไปชิมแล้วก็ไปช่วยกันเรียกว่าทำอย่างไรให้อาหารถิ่นเหล่านี้กลายเป็นอาหารที่ผู้คนรู้จักและเมื่อเขารู้จักอาหารแล้วเขาจะเดินทางไปเกิดการท่องเที่ยวเกิดการใช้จ่ายส่งเสริมเศรษฐกิจได้ก็เป็นภาพลักษณ์ของการที่จะประดับในร้านอาหารต่างๆหรือว่าคนที่จะเอาไปทำ product สามารถเอาโลโก้นี้ไปใช้ได้ครับที่เป็นอาหารที่ผ่านการประกาศแล้วนะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้เฉพาะแค่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราจำเป็นต้องทำงานร่วมกับภาคีภาครัฐภาคเอกชนซึ่งวันนี้มูลนิธิ Miracle of Life และบริษัทเซเว่นสตาร์นะครับของทางช่อง 7ก็มาร่วมทำการโปรโมทกิจกรรมหรือโครงการนี้ด้วยนะครับเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนร่วมมือกันรวมทั้งตอนนี้มีน้องๆอินฟลูเอนเซอร์จาก 77 จังหวัด
ครับ
นะครับน้องก็จะตามไปดูว่ามีเมนูอะไรที่ควรจะแนะนำที่ควรจะรู้จักแล้วก็มาช่วยกันเผยแพร่ให้โดยเฉพาะไม่ว่าเฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับเป็นชาวต่างชาติด้วยก็สามารถที่จะมาชมมาชิมแล้วก็มาดูแลเรื่องของการรักษาอาหารของเราให้มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ในการดำเนินงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดำเนินการอยู่และก็สอดคล้องกับทางนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งอาหารคือหนึ่งในอุตสาหกรรมที่จะมีการยกย่องและก็ทำให้มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆของประเทศไทยด้วยครับ
ทางมาครับ จะมีส่วนร่วมในกับกิจกรรมแคมเปญนี้
ครับส่วนของมูลนิธิ Miracle of Life ต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่จัดโครงการดีๆ เรื่องอาหารเรื่องวัฒนธรรมของประเทศไทยเรานะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนทุกจังหวัดนะครับได้เสนอเมนูต่างๆของแต่ละจังหวัดขึ้นมานะครับเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้การคัดเลือกแต่ละจังหวัดของท่านก็ได้จะเป็นเมนูประจำจังหวัดของจังหวัดนั้นๆครับ
ครับทางพี่นพ ผู้ดำเนินการเป็นไงครับปีนี้มีอะไร คึกคักสนุกสนาน
สำหรับในส่วนของรายการชุมทางฮอตโชว์และชุมทางดาวทอง
ในแง่กิจกรรม
บริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอครับยืนหยัด 2 เรื่องหลักครับสำหรับชีวิตคนไทย นั่นคือสุขภาพดีและคุณต้องมีความสุขครับ การจะมีความสุขได้นั้นเราจะสื่อสารด้วยเสียงเพลงครับณวันนี้ทาง Miracle of Life ได้ส่งเสริมให้เกิด Miracle Music ประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด โดยได้รับเกียรติจากทางกระทรวงวัฒนธรรม สภาวัฒนธรรม และวัฒนธรรมจังหวัด รวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด ร่วมกันคัดเลือกนักร้องเป็นตัวแทนเยาวชนจิตอาสาเข้าสู่การเป็นศิลปิน ด้วยโครงการ Miracle Music ครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเราทำมาแล้ว 1 ปีกำลังจะได้แชมป์ในอีก 2 เดือนข้างหน้า และก็จะเปิดซีซั่นใหม่ ซึ่งได้รับการตอบรับจากทุกจังหวัดครับว่าตอนนี้น้องๆที่ร้องเพลงลูกทุ่ง อยากเข้าร่วมกับรายการชุมทางดาวทอง ก็จะต้องสมัครผ่านสภาวัฒนธรรมจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้คัดเลือก โดยได้รับเกียรติจากท่านกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมเป็นแม่งานในการดูแล และได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ Miracle of Life โดยท่านดร.มนัส นวลนุชนะครับ ซึ่งวันนี้น้องๆตัวอย่างที่เปิดงานในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั้ง 4 ภาคใน 4 จังหวัดนะครับ ส่วนปีหน้าจะเป็นอย่างไรออดิชั่นกันอย่างไร เตรียมตัวรับข่าวดีครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเราก็ได้มีการเฟ้นหานะคะ1จังหวัด1อาหารพื้นถิ่นนะคะในวันที่1ถึง9สิงหาคมนี้นะคะก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกๆจังหวัดช่วยกันโหวตอาหารพื้นถิ่นของบ้านเกิดตัวเองนะคะเข้ามานะคะเพื่อที่จะได้ชิงเป็นอาหารประจำ พื้นถิ่นนะคะแต่ละจังหวัด77จังหวัดค่ะซึ่งลุ้นมากๆเลยเราจะประกาศผลกันนะคะในสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักร้องประจำจังหวัดนะคะ Miracle Music นะคะเป็นนักร้องประจำจังหวัดซึ่งโครงการนี้นะคะเราเปิดซีซั่นใหม่ค่ะกำลังเฟ้นหานะคะผู้สมัครเข้ามาแข่งขันกันก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันนะคะร้องเพลงแล้วก็ให้เฟ้นหาได้นะคะได้อย่างดีเยี่ยมและสมบูรณ์แบบค่ะเป็นนักร้องประจำจังหวัดค่ะ
สามารถโหวตได้ที่ไหนอะ
หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูใช่ไหม
อันนี้โหวตติดตามทางเพจนะคะของวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดนะคะ ใช่ค่ะและก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
จริงๆสองคนเนี่ย
ครับ
ทำไมมาเกี่ยวกับงานนี้ เขาคือคณะกรรมการที่จะคัดเลือกอาหารถิ่น
ฟ้าเป็นกรรมการครับ
หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู
ถูกครับ
จังหวัดไหนอยากให้เมนูของตัวเองนั้นโดดเด่น
ครับ
ต้องวิ่งเต้นกันเองนะฮะ
เฮ้ยวิ่งเต้นเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้สิฮะเราคลีนฮะเราคลีน
ใช่ครับ เจอกันหลังไมค์ฮะแล้วดี เฮ้ยไม่ได้
จริงๆนะ ในฐานะคณะกรรมการปีนี้ปีแรก
ครับ
ครับ
แล้วเป็นเมนูของแต่ละจังหวัดซึ่งจะต้องได้รับสติ๊กเกอร์ติดรับรองสำหรับนักกินทั้งหลายเนี่ย
ครับ
คุณมีความรู้สึกอย่างไรในฐานะกรรมการ
โอ้โหอย่างแรกเลยนะนิวหนักใจมากเพราะนิวรู้เลยว่าทุกคนอ่ะตั้งใจมาแล้วอยากให้เมนูที่ตัวเองนำเสนอครับเป็นเหมือนกับเมนูที่เป็นเชิดหน้าชูตาของจังหวัดนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เลยว่าทุกคนจะใส่ฝีมือแบบเต็มที่แล้วก็อยากจะให้คนที่จะส่งเมนูนะครับมาในวันนั้นที่เราตัดสินเนี่ยคือจัดเต็มมาได้เลยนะครับเราพร้อมชิมแล้วก็นำเสนอฝีมือให้แบบจัดเต็มอ่ะเพื่อกับให้สมกับโอกาสแล้วก็จังหวะนะครับที่คุณจะได้เป็นเมนูที่โอ้โหขึ้นชื่อของจังหวัดคุณเองครับ พี่ภูมิล่ะครับ
ของภูมิเองจริงๆพูดตรงๆว่าตื่นเต้นเหมือนกันปกติเวลาเราทานอาหารเนี่ยเป็นนักตะลอนชิมอยู่แล้วชอบกินอาหารทุกที่เวลาไปออกกองต่างจังหวัดเองผมก็จะไปทานอาหารในแต่ละพื้นที่ด้วย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้เราน่าจะได้ชิมที่แบบหลากหลายมากๆแล้ว
อือหือ
พูดตรงๆว่าเรื่องของการตัดสินน่ะ เราก็โชคดีมากที่ไม่ได้ตัดสินคนเดียว
ครับ
มีคนร่วมตัดสินกันเยอะเพราะงั้นผมเชื่อว่าคนที่ตั้งใจกันมาอร่อยถูกปากทุกเมนูอยู่แล้วทำกันออกมาให้เต็มที่ในรูปแบบของตัวเองทำออกมาให้เต็มที่ในรูปแบบของอาหารที่มีความ สร้างสรรค์อยู่ในตัวรวมถึงมีความแบบดั้งเดิมอยู่ในตัวด้วยผมเชื่อว่ามันน่าจะออกมาเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เรามากเหมือนกันครับ
ครับ
มันน่าตื่นเต้นนะเพราะว่าผมเดินทางรอบประเทศไทยมา
ใช่
3-4 รอบ
ครับ
ทุกจังหวัดไปมาหมดแล้วครับ
อ่า
แต่ไม่เคยรู้หรอกว่าจังหวัดไหนเขามีเมนูอะไร
<laughs> เอาจริงเราไปเที่ยวเราก็ไม่รู้นะพี่นะ
<laughs> ถูกไหม เต็มที่ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้าง
อย่างง่ายๆฮะ
บะหมี่ข้างทางบ้าง แต่วันนี้เราจะได้รู้บางเมนูพูดตรงๆไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นแต่เป็นเมนูประจำถิ่นแล้วเราคนไทยถ้าไม่เคยรู้แล้วใครจะไปรู้
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
แล้วยิ่งวันนี้ผมไปเจอเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลย
ครับ
ปลาหมอคางดำแดดเดียว
โอ้โหนี่ครั้งแรกที่ได้ชิมเหมือนกัน
เป็นไง
คืออยากจะบอกว่าเนื้อเขาแน่นมากเลยนะ คือมันเป็น taste แบบคือบางคนบอกว่าเป็นเหมือนปลานิลบ้างอะไรบ้างแต่นิวรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติปลาที่นิวไม่เคยกินอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเราน่าจะทำเป็นรายการทีวีนะ
มันแน่นๆเราสามคนเหรอฮะ
เฮ้ยน่าทำเป็นรายการทีวีเอาไหม เราสามคนเอาไหมเดี๋ยวไปแจ้งทางช่อง
ได้ไม่ติดเลยฮะ แทนทำซอได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยดีไหมดี
ผม
<laughs> พร้อม
ไหมดีไห
ขอบคุณ
ฮะ
มดีไหมดีไหมดีไหม
ล่วงหน้าเลยฮะ <laughs> ดีแล้วไปตะลอนชิมนะ
ได้ ได้
ได้เลยไม่ติดเพราะว่าภูมิเป็นคนที่แบบกินไม่เลือกอยู่แล้ว
ครับฮะ
เหรอ
อะไรนะ
อาหารไงเฮ้ย
หมายถึงใช่ ทานอาหารหมายถึงทานได้ทุกอย่าง
อะไร อาหารไงกินไม่เลือก
ทานได้ทุกอย่าง
ได้อะไรให้ไง
เขากำลังลดความอ้วนด้วยนะดูหน้าเรียวเลยไหม
เฮ้ยแต่พี่ว่าไม่น่าใช่ภูมิและดูจากสายตา
เฮ้ยของพี่
อ่า
คนน่าจะ
มันเป็นรุ่นไอดอล
ไม่เลือกเหมือนกัน
อ่า
แนะนำครับถ้าคุณเป็นคนไทยผมว่าคุณอยากจะรู้ว่าใน77จังหวัดเมนูไหนที่มันเป็นเมนูท้องถิ่นและอร่อยที่สุดในจังหวัดนั้น
ครับ ครับผมนะฮะก็ติดตามโครงการนี้ได้เลย
ทางเพจของกระทรวงวัฒนธรรม
นะครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าเข้ามาในเพจผมหรือเพจพี่นิวจะไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
แต่ถ้าเข้าไป
เพจภูมิรู้ไหม
รู้
ก็จะโยนไปทางวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมได้เลยนะครับไปติดตามกันได้และที่สำคัญนะเรามีเรื่องของการต่อยอดด้วย
ฮะ
ครับ
ถ้าเราได้เมนูมาแล้วนะครับผมติดตามรายการของเราได้เลย
ฮะ
ชุมทางฮอตโชว์นะฮะก็จะมีช่วงพิเศษด้วย
พอมีเมนูใช่ไหมมีเมนูใช่ไหม
นี่เลยฮะ มีนี่ไง
มีอาหารเสร็จใช่ไหม
อาหารไทยถิ่นกินด้วยภูมิปัญญา
อ่า
หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู
ครับ
ครับ
ผมจะทำโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งนักร้อง
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ดีพี่
Miracle Music ตอนนี้ชุมทางดาวทองเขาประกวดกันอยู่กำลังจะได้แชมป์เข้ารอบ10คนสุดท้ายแล้ว
อ่า
ครับ
นะฮะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งนะฮะ
อ่า
ถ้าเงินไม่แพงพอ
และอันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรฮะ
50,000ขึ้นไปฮะ
โอเคโอเค
รางวัล
อ๋อนึกว่าไม่มีอ๋อ50,000
ชนะตั้งแต่50,000ไปเป็นแสน
โอน อ๋อเรา
อ่า
ให้กับคนผู้ชนะโอ้เข้าใจผิด
ให้เขาเลย เอาต้องขอบคุณช่อง
ใจแป้วเลยนะครับ
7 HD นะครับ
ครับ
ขอบคุณน้องนิว
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณน้องภูมินะ ที่มาช่วยงานการกุศลที่ดีของเราอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ
ครับผม
ในเรื่องของการตัดสินนอกจากผลของคะแนนโหวตอะมันมีหลักเกณฑ์ยังไงอีกอะคะ อันนี้
นี่เราเป็นคณะกรรมการของจังหวัดโอ้โห
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพเขาไม่เรียกจังหวัดนะ
โอเคเขาเรียกอะไรฮะ
เขาเรียกว่า
เขาเรียกเมืองหลวง
อ่า
เมืองหลวงโอเค นะฮะคือเราสองคนนะครับเป็นคณะกรรมการของเขตของกรุงเทพมหานคร
เขต
ครับ
นะครับ
กรุงเทพมหานครร้านอาหารไหนอยากเป็นเมนูประจำกรุงเทพมหานคร
อ่า
วิ่งเต้นพวกเราเท่านั้น
เออเราวิ่งเต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ตั้งใจทำเท่านั้น
ไม่แล้วเมื่อกี้เนี้ยนิวอ่ะไปคุยกับพี่ๆเขตคลองสามวาซึ่งเขาคือแชมป์ปีที่แล้ว
นี่คุณไปรับทรัพย์มาแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไปถามเขาเพราะว่าเขาเป็นข้าวตอกตั้งเนาะ
อ่า
แล้วบอกว่าพี่ปีที่แล้วอ่ะได้ไปแล้วสำหรับเมนูที่แบบเป็นทีเด็ดของจังหวัดกรุงเทพเนาะปีนี้พี่ส่งเมนูอะไรมาอีกเขาบอกว่าปีที่แล้วส่งขนมหวานไปแต่ปีนี้เขาส่งของคาว
อืม
เป็นอะไร
เอาไปสู้
เป็นอะไร
เป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้เป็นแกงสักแกงหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วนิวจะบอกว่านี่คือเห็นความตั้งใจของเขาที่เขาพยายามพัฒนาเมนูต่างๆที่ไม่ใช่มีแต่เฉพาะอาหารหวานนะของคาวก็มีหรืออะไรก็ได้ที่คนแบบลืมไปแล้ว
อืม
นะฮะก็เอามาทำกันเดี๋ยวจะได้ชิมกันในวันเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะ